สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง ทราเมอร์ โกส นั่นเองวู้ฮู้วันนี้เราจะมา รีวิว เจ้านี่ครับ ผมทำการต่อเองนะเปิดได้นี่ครับ นี่เปิดได้นะ นี่เปิดได้ ข้างในก็เปิดได้นะ ข้างในก็เปิดได้นี่ครับเปิดได้มีที่นั่งเป็นพวงมาลัยนะครับตรงนี้เป็นพวงมาลัย นะครับ ปีก งอไม่ได้นะ หมุนได้ หมุนได้ทั้งสองข้างเลย และนี่ก็สามารถขยับขยโยกออกมาได้นะ นี่เปิดได้ นี่ครับ แล้วข้างในก็เปิดได้โคตรเจ๋งเลย ผมต่อเองนะเนี่ย ผมต่อเองเปิดข้างหลังข้างหลังก็เปิดได้ สามารถใส่ของก็ได้นะครับ นะครับมีของใส่เยอะเลย ผมต่อเองนั่นเราไปดูข้างในกันเลยโอเค เปิดเข้าไปก่อน ไปหลุด เนี่ยครับเดี๋ยวจะเทของออก หมดหรือยัง หมดหรือยังวะ นี่ครับนี่คือข้างในนี่คือรูปร่างข้างในนะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย นี่ครับใส่ของได้ <coughs> เป็น อะไรที่สุดมากมากเลยนี่ก็เป็นปีก เดี๋ยวสามารถเอาของใส่ได้นะครับ เดี๋ยว ผมต้องเอาของใส่ก่อน เอาของใส่เข้าไปเรื่อยๆนะ ผมทำเองผมเริ่มต่อเลโก้ตั้งแต่อายุ ไม่มากเท่าไหร่ละตั้งแต่อนุบาล3ผมต่อ ผมก็ต่อมาเรื่อยๆจน สร้างแบบนี้ได้นะครับ ผมต่อเองนะเนี่ยไม่ได้โม้จริงๆผมต่อเองผมหมด เงินไปกับเลโก้เป็นพันแล้ว ครับ เข้าไปได้ด้วยปิด เดี๋ยวนี้มันหลุด นี่ครับนี่มันหลุด ดูครับ นี่ เอา ล้อหลุด ว่าแล้วเราต้องหลุด เป็นเลโก้ก็เก่ามากแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมอยู่อนุบาล3นี่เลโก้อันนี้นะครับ ตั้งแต่ผมอยู่อนุบาล3ผมเล่นมัน นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือ อะไรเนี่ย โอ้ใช่ เป็นปีก เป็นเครื่องบินนะ ครับ เป็นเครื่องบิน นี่ครับ ดูข้างหน้าก็ได้ นี่ครับ โอเค เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย ถ้าใครชอบเครื่องบินลำนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง ทราเมอร์ โกส ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย วู้ฮู้ ชิว วู้ฮู้ เย้ เย้ฮ่า วู้ฮู้ บ๊ายบาย